สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้ได้มาจากแอปนี้นะคะ Tapcoin Tapcoin เป็นแอปที่แนะนำบ่อยมาก รีวิวบ่อยมาก แจกโค้ดอั่งเปาก็บ่อยมาก ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่มี Tapcoin สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ Tapcoin ได้เฉพาะ Android เด้อใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ ส่วนการหาคะแนนของ Tapcoin ตามนี้ ใครที่ความจำเครื่องเยอะนะ อันนี้บอกก่อนเลยว่าใครที่ความจำเครื่องเยอะ เราก็ดาวน์โหลดแอปพวกนี้ก็ได้ นี่ ดาวน์โหลดแอปพวกนี้ บางตัวนะ บางตัวเพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแล้วก็ได้รับคะแนน อย่างอันเนี้ยได้รับดาวน์โหลดก็ได้รับคะแนน พอเราเล่นไปจนถึงระดับที่เท่าไหร่แล้วก็ได้รับคะแนนเพิ่มเติมตามนี้ วิธีการก็คือกดรับ แล้วก็มาทำตามที่เขาบอกโน่นนี่นั่น อ่ะ ประมาณนี้ก็ไปทำการดู ไปทำการดาวน์โหลดดูได้ ส่วนใครที่ความจำเครื่องน้อยนะ ความจำเครื่องน้อยไม่อยากดาวน์โหลด คือถ้าว่างก็เข้ามาเล่นก็ให้เรามาตรงนี้ ตรงที่เขาเขียนว่ามินิเกม ซึ่งมินิเกมเป็นการเล่นเกมที่ไม่ต้องดาวน์โหลด แต่ว่าเกมของเขามันก็จะเป็นเกมแบบประมาณเบาๆ คลายเครียดเล่นแบบสนุกสนุกเพลินๆไป นี่นะสำหรับมินิเกมก็จะประมาณนี้ นี่ตามนี้ลองเล่นดูนะคะ เกมมีให้เล่นเยอะนะ เราก็ลองดูเราชอบแบบไหน นี่จับคู่จับอะไรก็ว่าไป ประมาณนี้ ส่วนกิจกรรม ในหน้ากิจกรรมตรงนี้จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการเช็คอิน การเล่นภารกิจรายวัน การดูวิดีโอ การหมุนวงล้อ การแนะนำเพื่อน นี่ตามนี้ นี่ตามนี้นะ ถามว่าแอปนี้นะสำหรับ Tapcoin ไม่ต้องแนะนำเพื่อนได้ไหม คือถ้าเป็น Tapcoin รู้สึกว่าถ้าไม่แนะนำเพื่อนก็ได้นะ ไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็สามารถกดถอนเงินได้ เพียงแต่ว่าการถอนเงินน่ะ ไม่แน่ใจ อันนี้นุชบอกเลยว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าคนที่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกอ่ะ สามารถถอน1บาทได้ไหม ซึ่ง1บาทนี้จะเป็น1บาทสำหรับการเริ่มต้นการถอนในครั้งแรกอ่ะ ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้นะ แล้วเพิ่งดาวน์โหลดแอปครั้งแรก แล้ว 1 บาทยังถอนได้อยู่ก็บอกพี่นิดนึง เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ เพราะว่าพี่ทำตัวนี้มัน มานานแล้ว ยอดถอนของพี่ตอนนี้มันถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 200 ไง ก็นะคะ ขอความกรุณานิดนึง ส่วนโค้ดอั่งเปานะคะ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกของ Tapcoin อ่ะจะมีทั้งหมด 100 ซอง จะได้รับเงินอยู่ที่ 1-150 บาท ใครมาช้าก็ได้รับคะแนนไป ใครทันใน 100 คนแรกก็ได้รับ Wallet ฟรีได้ทุกคน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะได้อะไรแค่นั้น โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้นะคะ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย โค้ดอั่งเปาของ Tapcoin ก็คือ M I A N I M I A N I ใครที่บอกว่า ใส่ไปแล้วมันขึ้นว่าโค้ดไม่ถูกต้องก็ ดูนิดนึงนะคะ โค้ดจะหมดอายุก็ต่อเมื่อมีโค้ดอันใหม่ขึ้นมา ถ้าเราดูคลิปที่ไม่ใช่ล่าสุดไม่ใช่ปัจจุบันก็ไม่สามารถใส่โค้ดอั่งเปาได้อ่ะเสร็จแล้วกดที่เลขลับ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน ประมาณนี้ การถอนเงินไม่ว่าจะเป็นการถอนเงินปกติ หรือการถอนเงินจากโค้ดอั่งเปารอไม่นานนะคะ มันอยู่ที่ว่า มันอยู่ประมาณ 3-5 นาทีประมาณนี้ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าจ่ายไว ยังจ่ายไวเหมือนเดิมนะคะ ก็แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่มี ย้ำอีกรอบหนึ่งใครยังไม่มีลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ใครที่กดติดตามช่องหลายๆช่องเป็นประโยชน์กับคุณมาก เพราะว่าไม่ใช่แค่ช่องนี้ช่องเดียวที่แจกโค้ดอั่งเปา มีช่องอื่นด้วยก็แนะนำนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ Tapcoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึง กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ